ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงงานทำของเล่นที่มีชื่อว่า Floppy's Playtime
น่ากลัวจังทำไมเสียงมันหลอนๆน่ะ
ทำไมเธอชวนฉันมาโรงงานทำของเล่นทำไม ฉันว่าฉันอยากได้ของเล่นที่มันน่ารักน่ารักอะแต่สภาพโรงงานเนี่ยมันเหมือนโรงงานร้างเลยอะมีคนอยู่ไหมเนี่ย
มีดิ
โอ้ยฉันเห็นแล้วฉันแบบขนลุกอะเฮ้ยแต่อย่าคิดมากเลยบางทีอะคนน้อยๆอาจจะทำให้เราขนลุกก็ได้เพราะมีแต่เครื่องจักรแหละไม่มีอะไรหรอกพร้อมไหม
ก็วันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอ่ะมาเยี่ยมชมโรงงานเพราะว่าเขามีตุ๊กตาปะออกใหม่ปะฉันจำไม่ได
เออใช่ฉันว่าน่าจะเป็นน้องหมีสีขาวที่ฉันอยากได้แน่ๆเลยอะ
้ อ่ะ อืมฉันอยากได้ตุ๊กตากระต่ายอ่ะเห็นเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วย
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เราจะบุกโรงงานทำของเล่นกันแต่ก่อนที่เราจะไปบุกโรงงานทำของเล่นในรอบนี้เนี่ย
อืม
เราจะบอกว่าเรามีของดีเป็นไอเทมเด็ดมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเราก็ไปดูกันเลย
ใช่
กลับไปกันบ้านเพื่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ เฮียกูทำดีมาทั้งเกมอ่ะ
ไอ้นม
มึงเล่นแบบนี้ไง มึงเล่นกากกากมึงเลยตาย
รู้ไหมที่มึงปากเก่งกับกูได้เพราะกูทั้งนั้นทั้งตัวมึงอะตั้งแต่หมวกยันรองเท้ากูบัฟให้มึงหมด
ต่อให้มึงจะบัฟเยอะขนาดไหนในชีวิตมึงอ่ะ มึงต้องหัดบัฟเองด้วย
เอามึงบัฟให้กูดิบัฟยังไงวะ
บัฟได้อยู่แล้วด้วย Game On แค่ฉีกเช็คดื่มก็สดชื่น ชนะกันยาวๆเลย บัฟตัวเองได้แล้ววันนี้ที่7-Eleven
และนี่เลย Game On ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดผงชงดื่มกลิ่นองุ่นนั่นเองค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถเติมความสดชื่นได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่ฉีกชงแล้วก็ดื่มซึ่งตัว Game On ตัวนี้นะคะเราก็จะมีทั้งวิตามิน A B6 B12 แอลทีอะนีน แอลไทโรซีน บลูเบอร์รี่ เอ็กแทรค สูตรปราศจากน้ำตาลไขมันและคอเลสเตอรอลด้วยล่ะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเติมความสดชื่นได้ง่ายๆนะคะเป็นไอเทมที่เกมเมอร์ชื่นชอบแล้วก็เป็นไอเทมที่เกมเมอร์อย่างเราเลือกค่ะ นี่เธอมาถูกจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยนะโรงงานทำของเล่นน่ะ
อืม ก็ใช่อะดิก็เขาเขียนไว้ในป้ายอ่ะ
โทษนะคะ
มีใครอยู่ไหมคะ
มีคนอยู่ไหม
ฮักกี้หรือเปล่าที่เขาบอกในโฆษณา
เออตัวเนี้ยที่มันเด่นๆสำหรับโรงงานแห่งนี้เลยอะแต่ว่า
น่ารักอ่ะ
เหมือนกับคนที่เนี่ยเขาจะหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้อะแบบเขาเพิ่งเลิกงานอย่างเงี้ยหรอแล้วก็หายกันไปแล้วอะ
ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอุ๊ย
อะไรอะรอฉันด้วยดิอะไร
เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้เฮ้ยเดี๋ยว เธอมาดูดิเธอมาดู
ไหนอะ
เอออันตรายปะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อุ๊ย
เฮ้
นี่มันเป็นห้อง Security ปะ
ฉันเจอกุญแจเป็น gift shop key ด้วยอะเฮ้ยฉันมีความคิดดีๆ
ฉันด้วย อะไรอ่ะ
ไม่แน่นะการที่เรามาที่เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยก็ได้
เธอจะบอกว่าให้เราขโมยเหรอ
เออ
<chuckles> เธอจะขโมยเหรอ
ใช่ฉันจะขโมยมันแหละ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอ๊ะห้องนี้รู้สึกว่ามันเหมือนจะมีรหัสแฮะ
รหัสอะไรอะ อ่ะฉันลองกดมั่วดูเฮ้ยกดไม่ได้อะทำไงอะ
ไม่ได้อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทางนี้ก่อนดีกว่ามาเร็วปัง รีบมารีบมารีบมา
โอ้ยอย่าเดินเร็วดิฉันกลัวเฮ้ยเปิดได้
ว้าว
ว้าวที่นี่น่ากลัวชะมัดเลยอะ
อันนี้แค่ของเล่นแบบธรรมดานะเนี่ยนี่ไงเจ้ากล่องฮักกี้
เฮ้ยฉันอยากได้อะไม่มีเงินน่ะ
ฉันก็อยากได้เหมือนกันแต่ฉันคิดว่ามันน่าจะมีตัวที่มันแบบใหญ่กว่านี้ดีกว่านี้เด่นกว่านี้แต่ฉันจะต้องลองสำรวจดูเรื่อยๆแล้วกันแต่ฉันอยากเข้าห้องนั้นมากเลยอะ
อ๋อห้องนี้มันเข้าไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันลองนึกก่อนฮะ
เฮ้ย ตรงนี้มันเปิดได้แฮะ
แล้วมันเปิดยังไงอะ
แต่มันต้องใช้อะไรบางอย่างมาพังอะ
อ๋อฉันรู้แล้วฉันเห็นไอ้นี่อยู่นี่ไงที่งัดอะที่งัด
มามามาขึ้นมาเร็ว
นี่แน่
เฮ้ยเราเข้าไปได้เลยเหรอ
ปิดเข้าไป
ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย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 เสียงอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะรีบเดินเถอะรีบเดินมา
ว้าไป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 
ว้าย
เออตกลงมาขาเจ็บเลยอะ
โอ้ยฉันก็เจ็บเหมือนกันน่ะนี่มันห้องที่มันล็อกไว้นี่อ๋อมันมีคนเอาแผ่นไม้มากั้นประตูเอ๊ะ แต่มันแปลกๆอ่ะทำไมเขาแผ่นไม้มากั้นประตูไว้แบบเนี้ย
ไม่รู้แฮะเดี๋ยวฉันอุ้ยเขามีโค้ดเขียนไว้ด้วยอะ
1653เป็นห้อง Security จะเป็น 1653นี่
หกเหรอ เฮ้ยเข้าได้
เปิดแล้ว
อืมทำไมที่นี่กล้องวงจรปิดมันไม่ติดสักตัวเลยอะ
เขาอาจจะแบบว่าปิดแล้วก็ได้มั้งแบบปิดทำการอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่แจงอันนี้หรือเปล่าอะที่เขาบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์แบบไฮเทคไฮเทคอะ
อ๋อฉันเคยดูในโฆษณาเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงแบบจืดจืดกืดกืดแปะหน้าแปะหน้าแปะหน้า
แปะ แปะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโรงงานกันดีกว่าว่าในโรงงานเนี่ยมีอะไรให้เราเล่นบ้างตรงนี้มันเข้าได้
อืม อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
แปะดิแปะ
แปะ
จืด
เฮ้ยมันชาร์จพลังแสดงว่าอุปกรณ์นี้ใช้ได้นะเนี่ย สุดยอด
เขาบอกว่าอย่าลืมนะที่จะสนุกอ๋อข้างในนี้มันต้องมีความสนุกแบบมหาศาลรอเราอยู
เอ่ ออุ้ย
น่ารั
น่ารักอ่ะ
ก นี่มันตุ๊กตาฮักกี้นี่ตัวเบอร์เริ่มเล
แปะมือหน่อย แปะมือ
ย
แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อล่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่รู้แฮะ
เอ้ยตรงนี้มันมีมืออีกอันนึงเป็นมือสีฟ้าฉันลองแปะดู เฮ้ย
เอา เอาทำอะไรเนี่ย
เอ้าฉันไม่รู้ฉันนึกว่ามันแปะมือได้อะแล้วเราจะเปิดไฟตรงไหนอะ
เธอซนน่ะนี
เฮ้ย
่
ฉันเห็นเหมือน
เอามันล็อกอะ
ฮักกี้ถือกุญแจไว้เมื่อกี้ฉันยังไม่เห็นนะแต่ทำไมรอบนี้ฉันเห็นแล้วล่ะ
ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเมื่อกี้แล้วมันเป็นห้อง power room power นี่ไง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 นี่ห้อง power room
Power อ๋อ ปาเธอตามฉันเข้ามาแต่เราต้องไปเปิดไฟก่อนไม่งั้นเนี่ยเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้
อืมเราต้องลากสายหรือเปล่าเดี๋ยวนะอุ๊ยเหมือนเราต้องลากสายจริงๆด้วยเดี๋ยวฉันลากให้ฉันลากสีแดงอยู่นะ
ฉันลากสีเขียวให้แล้วกันนะ
สีแดงสีแดง เขียว
อ๋อ
อุ๊ย ต้องแปะมืออีกแล้วเหรอ
เราต้องแปะมือเหรออ่ะฉันแปะก่อน
นั่นด้วย อุ๊ยรวมพลังอะ
โหลดพลังงานแล้วแสดงว่าที่ตอนนี้ไฟกำลังจะติดว้าว
ยาฮู ไปเล่นกับฮักกี้กันเถอะ
ไฟกลับมาติดอีกครั้งป้าฉันยังไม่ได้เล่นกับอ้าว
ไปไหนอะ
ปัง เธอเอาฮักกี้ใส่กระเป๋าไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีนะ
เอ้า แล้วฮักกี้หายไปไหนอ่ะ
เราไปไหนแล้วอะ เราต้องเข้าห้องไหนต่อเราก็ไม่รู้แล้วห้องนี้หรือเปล่า
ห้องนี้ไม่ใช่อ่ะ
ใช่สิใชๆ
อ่ะโอ่เคใช่ ปะ
ไปๆๆ
เอ๊ มันมีทางเดินเข้ามาเอ๊ะ
ฮะ ใครเขายกฮักกี้ออกไป
มันมีคนยกจริงๆใช่ไหม
ตุ๊กตามันจะไปเดินได้ยังไงเล่า
ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆแล้วอ่ะปะเราลองตามไปโอ๊ย
อะไร
ตกใจหมดเลย
แป๊บหนึ่งนะ ว้า
อะไรอ่ะ
ที่ประตู ที่ประตูมีอะไรเดินผ่าน
<gasps>
มาเริ่มเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเมื่อกี้ฉันไม่เห็นนะฉันหันไปหาเธอพอดี
กลัว มีจริงๆมีจริงๆฉันกำลังจะหยิบไฟฉายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเดินตามฉันเข้ามาไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีหรอมั้ง
อะไรอ่ะ
ตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เราหาของอะไรบางอย่างมาวางอะ
อืมฉันคิดว่าน่าจะเป็นแท่นพลังงานนะอุ๊ยเธอจำได้ไหมในโฆษณาเขาบอกว่ามันมีมือสีฟ้ากับมือสีแดงข้างหน้านั่นน่ะมีมือสีแดงอยู่ด้วย
แล้วเราจะหามือสีแดงจากที่ไหนอุ้ย
เอ้ย
ฉันตกเฮ้ยเหมือนฉันจะเจอแล้วนะแท่นพลังงานสีส้ม
เอองั้นฉันจะเจอสีอะไรอะ
สีแดงฉันก็เจอแล้วนี่ไง
ฉันหาก่อน อ๋อนี่ๆฉันเจอสีเขียว
ขึ้นไปข้างบนนี้
อ๋อทางนี้ทางนี้
นี่ประตูมันมีประตูอยู่ นี่
ออกได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ออกได้แต่ตรงนี้มันเปิดไม่ได้แฮะคันโยกมันพังอ่ะ
อืมฉันกลัวจัง
ไม่ต้องกลัว
ผู้ใหญ่หายไปไหนหมดอะ
เขาก็น่าจะไปพักผ่อนกันบ้างแหละโอ้โหเขาทำงานกันเยอะขนาดนี้เรียบร้อย
อุ๊ย
เฮ้
มืออเนกประสงค์มาแล้ว
มือสีแดงเหรอ
ใช่ๆๆฉันเห็นอยู่ฉันเห็นอยู่เลยเมื่อกี้ ยาฮ
ว้า
ู
ว เราได้มือสีแดงแล้วสุดยอด เฮ้ยฉันว่าการมาของเรารอบนี้คุ้มค่ามากๆนะถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องแปลกๆก็เหอะ ประตูเปิดแล้วเรียบร้อย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตรง้นี้เนี่ยฉันว่ามันน่าจะเชื่อมต่อกับห้องที่ผลิตของเล่นละมั้ง
เย ว้า ย
ไอ้
เออเดี๋ยวฉันช่วยฉันเฮ้ย
ว้าย
ฮะฮะ อะไรอะ
ไม่รู้ว่าตกใจอะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย อยู่ดีเพลงมันก็เล้าเหลือเกินเฮ้ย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 
อะไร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 อะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรตามมาเปล่า อะไรตกลงมา
ไอ้
ที่นี่มันที่ไหน
อันนี้ไง ห้อง make a friend make a pet ห้องผลิตของเล่นหรือว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะมันน่าจะพลังงานมันยังไม่เปิดหรือเปล่าเราต้องช่วยกันเปิดก่อนอ่ะพี่เอ้ยปัง
เราว่าต้องทำของเล่นหรือเปล่าอ่ะ
แล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะนี่ไงคันโยกคันโยก
เฮ้ยคันโยก โยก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 คนละอันละกัน
โอเคฉันเอาตัวนี้เธอเอาตัวไหนอ่ะ
ฉันเอามาหลายตัวเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เข้าใจละ เย้
ว้าวน่ารัก
เอา
อุ้ยน้องหมีน่ารักอ่ะน้องหมีหรือกระต่ายกระต่ายละกันอะ
ดูไปกระต่ายมากกว่านะ
มาเร็ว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 
เออเธอวางเลยเดี๋ยวตัวนี้ฉันจะเก็บกลับบ้าน
นี่มาตรงนี้น่ารักจัง
ว้าว
อะ
เฮ้ฮะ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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ
ทำไมมันน่าตาน่ากลัว
มันมีตัวนี้มาทำไงเฮ้ยประตูตรงนี้มันออกประตูตรงนี้เปิดแล้วปังไปปัง
ตรงนี้ตรงนี้ ไป ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันตามมาไหม
มันอยู่ข้างหน้าเธอว้ายทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไร ไปเร็ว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  ตามมาตามมาตามมาฉันไม่รู้แล้วว่าทางไหน
ว้าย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 
ฉันวิ่งก่อน เฮ้ยปังปังหายไปไหนแล้วอะ
ฉันโดนกินนะฉันโดนกิน
ปังเธอไปเกิดใหม่เดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ เฮ้ยฉันจะทำยังไงดีอะปังกลับมาเร็วๆ
รอก่อนฉันกำลังไป
เร็วเร็วกว่านี้
เออ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปังปังแปะมือเร็วๆปังแปะมือ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นปังฝั่งนู้น
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงเห็นไหมที่มันมีแสงอะ เร็วแปะ อ๋อตรงนี้ประตูมันปิดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไรอะไรอะไร
มันโดนขังอยู่ในนั้นน่ะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะหนีรอดแล้วนะเฮ้ยดูตรงนั้นดิ อันนั้นหรือเปล่าที่มันเป็นดอกไม้สีแดงอะ
โอ้อันนั้นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะไม่งั้นเนี่ยไอตัวนั้นมันตามมาเราตายแน่นอนเลยอะ
อุ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป ฉันคิดว่ามันน่าอันตรายมากเลยอะเราไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีอะไร
แต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วไงเพราะว่าถ้าเรากลับไปทางเดิมเนี่ยเราก็จะต้องเจอเจ้าฮักกี้ตัวนั้นอีกอะ
ก็จริงเพราะมันยังไม่ตาย
เฮ้ยปังมันเหมือนตามมาไปเร็ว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 
โอ๊ยไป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 
มา
เฮ้ย
โห
โอ้โฮ
ตอนแรกฉันนึกว่าฉันจะไม่รอดแล้วซะอีกอะเป็นไงบ้างอะเธออะ
ฉันด้วย โคตรเหนื่อยเลยแต่ดีนะเนี่ยที่เรามี Game On ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่มกลิ่นองุ่นนะพี่แจมไม่งั้นนะเราโดน Huggy จับกินแน่เลยอะ
ใช่ คือฉันบอกได้เลยนะว่าเราเนี่ยได้วิตามินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B6 B12 แอลทีอะนีน
อืม
แอลไทโรซีน บลูเบอร์รี่ เอ็กแทรค สูตรปราศจากไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วย
ใช่ไม่งั้นนะพวกเราน่าจะไม่รอดจริงๆนั่นแหละอืมดีจริงๆง่ายมากๆเลยนะที่เราแค่ฉีกชงดื่ม
แล้วบอกเลยนะว่า Game On เนี่ยเป็นไอเทมที่เกมเมอร์ชื่นชอบด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นครั้งนี้เนี่ยพวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าจะมี chapter 2 ด้วย และจะมาแบบเร็วๆนี้ ถ้าทุกคนอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับจุ๊บแจงแล้วก็น้องปราง soomny vivii ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ ส่วนครั้งนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อน เราเจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย